สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ มาหาอีกหนึ่งเซียนครับช่วงนี้มาหาแต่แบบว่าเซียนไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนานๆได้เจอทีครับ เเห็นพรางพระเนียดเลยสดใสเลยไม่น่าจะ พรางมาสองสามวันแล้วน่าจะพรางสดๆร้อนๆเลยแหละครับนี่ น่าจะไปไล่นกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับหันมาทางนี้ก็มาเจอ กรงนกนะครับมาในธีม สีขาวนะครับหรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกัน นะ เพราะว่าเห็นคนเลี้ยงก็สีขาวด้วยนี่ เอ้า โอ้เจนเทครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ ครับ
จะไปไหนนี่
ไปแอบนกครับ
ไปฝึกนก
ครับผม
เอ้าค่ำแล้วนะนี่
ครับผมพอดีพอดี
พอดีเหรอ
ครับคอนเย็นคอนเย็น
เลิกงานกี่โมง
บ่ายสามครับ
เลิกงานบ่ายสามโมง
ครับผม
รอใช่ไหมนี่รอกว่าจะมา
ครับผม
นะครับเซียนเทนี่เป็นเซียนที่ตอนนี้กำลัง วิเคราะห์แล้วก็ จัดเก็บนกบ่อที่ไว้ใจเท่านั้นนะตอนนี้ใช่ไหมเซียน
<laughs> ครับทดลองดูเป็นบางตัวเหมือนกัน
ใช่ไหม
ครับผม
แต่บ่อที่เคยได้เป็นนกต่อนี่ยังไงก็เก็บ
โอกาสพลาดน้อยครับ
น้อยมาก
น้อยมากครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่บ่อว่าเป็นต่อไม่เป็นต่อใช่ไหมเซียน
ครับผม
อ่า
บ่อนี้มันอยู่ เล่นดี
บ่อที่พูดนะตัวนี้คือบ่อ
เจ้าไฟป่าครับ
ไฟป่าโอ้โห
ครับผม ผมเรียกลังแปร บ่อลังแปรสำหรับผม
อ๋อ ครับ อ่าสำหรับเซียนที่นี่คือเรียกบ่อหลังเปียแต่ว่าคนคือรู้จักตัวนี้คือจากเซียนนิสิตก็คือ
ครับครับผม
ไฟป่า
ไฟป่า
บ่อไฟป่า
ครับผม
ของเซียนเทนี้มีกี่ตัวบ่อไฟป่า
ตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวครับ
แล้วสี่ตัว
สี่ตัว
อือ
นกใหม่สองนกฝึกสองตัวครับ
อ่า แล้วตัวไหนนี่จะออกตัวคือตัวนี้ใช่ไหมที่เอาออกต่อวันนี้
ไม่ตัวนี้มันโดนเหยี่ยวมาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
โดนเหยี่ยวมา
โดนเหยี่ยวมา
ยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้ว
ที่ยี่สิบเอ็ด เดือนที่แล้วครับ
เออมันก็จะใกล้ถึงเดือนแล้วนี่ครบเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไงนกตัวไหนนี่ยังไงนี่
นกตัวนี้นกฝึกครับ
นกฝึกโดนเหยี่ยวอืม
ครับโดนเหยี่ยว ได้เหยี่ยวสองตัว
ได้เหยี่ยวสองตัว
ครับสองเดือนซ้อน
อ่าได้เหยี่ยวสองตัว
ได้เฉลยนกเขาสามตัว
เฉลยสามเหยี่ยวสอง
สามตัวครับผม
โอ้โหมาดีนะครับ <laughs> เออ
<laughs>
มันกี่กุกนี่สองกุกเหรอ
นกหนึ่งกุกครับ
นกหนึ่งกุกเนาะ
มีครูก้อมด้วย
เออเป็นนกที่ไหนนี่เซียน
มีครูก้อม นกบ่อไฟป่าหลังแปรนี่แหละ
อ๋อบ่อไฟป่า
หลังแปรครับแมน
อืมตัวนี้เลยที่ถือว่าอยู่ในค่ายนี้ค่ายไฟป่านี้
ครับผม
ครับ
ที่แรกกับนิสิตแหละ
อ๋อแลกกัน
แลกกันคนต่อนี่เป็นคนเดียวกันนะ คนต่อนี่อีกเจ้าหนึ่ง
คนต่ออีกเจ้าหนึ่งหมายถึงว่า
คนต่อได้มา แลกแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
อืม ทีนี้หลังจากโดนเหยี่ยวมาก็เกือบเดือนแล้วเป็นไงเซียนเริ่มขันเริ่มมันนั่นหรือยัง
ครับ
เริ่มขันเริ่มคึกหรือยัง
เริ่มคันเริ่มคึกครับ
อ๋ออาการแรกๆคือยังไงนี่มีแตกมีพังไหม
หัวครับหัวหัวกับคอ
ฮะคอโดนยังไง
หัวกับคอ คอนั่นแหละครับคอเลิกเลยอย่างที่เห็นแหละข้างๆคอ
อ
แล้วก็หัวนี่
ืมตรงตรงหูตรงหูตรงหูด้านขวาแล้วก็ตรงตรงหัวมีแบบมีมีแผล
ครับครับครับ ครับผม
จากรอยเล็บหรือรอยพะเนียดเซียนคิดว่า
น่าจะน่าจะเล็บครับ
น่าจะเล็บนกอ่าเหยี่ยวเนาะ
ครับเล็บเดียว
กว่าจะขันใช้เวลานานไหม
ผมเอายาฮีโร่หยอดก็ประมาณสองสามวันครับตัวนี้
ฮีโร่ไมซินนี่นะใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ฮีโร่ไมซิน
เป็นไอ้ที่ที่ที่
หยอด ใส่น้ำเดี๋ยวมาให้ดูครับ
อ๋อ
มีอยู่
อันนี้คือบ่อไฟป่าอีกหนึ่งตัวคือบ่อนี้คือเชื่อใจได้
ครับ
ไฟป่านะครับ
หลายตัวครับผ่านหลายตัว
ผ่านหลายตัวแล้ว
ตั้งแต่เล่นมาน่าจะ นานแล้ว
อ๋อตัวนี้เลยเป็นชนิดผง
ครับ ผง แกะแคปซูล
ยังไงทีนี้เวลา
แกะออกแล้วก็บิดออกใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ครับหยอดหยอดใส่น้ำเลย
ใส่ยังไง อ๋อใส่กระปุก
ครับผม
ให้นกกินเลย
ครับผม
มันจะช่วยยังไงที่เซียนเททดลอง
แก้อักเสบแก้อักเสบแล้วก็
อ๋อเป็นแก้อักเสบ
ครับผมหายไปสามวันแล้วก็เทน้ำออกมันจะน้ำมันจะเน่า
อ๋ออยู่ได้ประมาณสามวัน
สามวัน สามวันครับสามวัน
เนี่ยครับยาอันนี้คือใช้กับไก่ก็ใช้ใช่ไหม
ครับผม
คนก็ใช้นะครับนี่
ครับ
อ่าแก้แบบแผลฝีหนองนี่ใช่ไหมเนาะ
ครับแก้อักเสบครับผม
ครับแก้อักเสบเป็นหนองเป็นไหนของคนก็ใช้ใช้กับนกใช้เยอะไหมเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
ใช้ใช้หมดเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
ครึ่งเดียว
ครับผมครึ่งเดียวครับ
ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียวก็
ครึ่งเดียวสำหรับตัวหนัก
ครับตัวหนักๆคือครึ่งเดียว
ๆครับผม
ครับไม่หนักก็ครึ่งเดียว
ไม่หนักก็นิดเดียว
<laughs> เดียวครึ่งเดียวเออโอ้ถือว่า
<laughs> นิดเดียว
ได้ตัวยาเพิ่มนะครับฮีโร่ไมซิน
ครับ ลองดูครับ
นะครับผม อ่าลองดูตัวนี้ก็ จะเอาออกอีกวันไหนนี่
นี่
ให้มันครบเดือนก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือ
มัน ไม่มันขนเต็มครับขนเต็มขนปีกก็ร่วงไปสี่ห้าเส้น
อ๋อ
ปลายปีกร่วงเยอะ
ก็คือยึดขนเลยว่าถ้าขนขึ้นสุดเต็ม
ครับ
จบอ่า
ครับ ออกอะไรอีก
ออกได้อีกแน่นอนอ่า นี่คือ
อีกตัวหนึ่งนกตัวก็โดนเหยี่ยวเหมือนกันแต่ปลายปีกกำลังจะเตรียมออกวันนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละวันนี้เอาตัวไหนออกในวันนี้เห็นว่าเตรียมพะเนียดไว้เรียบร้อยแล้ว
อีกตัวนี้เลยว่ะครับ
เออเอาตัวมาดูหน่อยเอาตัวที่มันนี่มาดูหน่อยตัวที่จะออกวันนี้นะ เหยี่ยวเหมือนกันเหรอ
เหยี่ยวเหมือนกันตัวนี้วันเดียวกันเลย
โอ้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเซียนเนาะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ ตัวนี้โดนตัวนี้โดนก่อนตัวนี้โดนก่อนเหยี่ยวตัวนี้
ตัวนี้บ่อไหนไฟป่าเหมือนกันอีก
ตัวนี้ซื้อมาจากหน้าทุนครับ
อ๋อแบ่งแบ่งแบ่งมา
แบ่งมาแบ่งมา
คนละบ่อ
คนละบอก
ครับก็จะเล่นตัวนี้แทนนะตัวนี้
ครับผม
ฟังเสียงได้ไหมนี่
มันไม่คูไหม เทียบไม่ค่อยคูครับ
เทียบไม่ค่อยคูเอาค่ายนี้เป็นนกที่เทียบไม่ค่อยคูนะครับ
แมน เทียบไม่ค่อยคูครับแมน
ไม่รู้เป็นอะไร นานๆทีเห็นที
ครับ
อ่า คูอยู่มั้งนี่
ไม่ค่อยขู่ตัวนี้
ตัวโดนเหยี่ยวตัวนี้ได้กี่แต้มแล้วนี่เซียนสามเนาะ
ตัวนี้สามครับ
สามที่เป็นนกเขาไม่เอาไม่เอาเหยี่ยวนะ
ครับผมไม่เอาเหยี่ยวไม่เอาเหยี่ยว
<laughs> อ่า ตัวนั้นล่ะ
ตัวนี้เป็นนกตัวสิบสิบกว่า
อืม
สิบยี่สิบนี่แหละครับ
ยี่สิบ
ครับแต่ว่าจะคัดเฉลยดีตัวนี้
อืม อ๋อจับเฉลยดี
จับเฉลยดีได้เล่นเกือบเกือบเกือบทุกตัว
ครับ อืม
เสียงก็ประมาณนี้เสียงเล็กครับ
สิบตัวนี่ได้ทิ้งแค่ไม่กี่ตัวใช่ไหมเซียน
ครับผมได้ทิ้งน้อยครับ
อืม ทิ้งน้อยมาก
ครับผม
อ่าเซียนเทเริ่มเริ่มจะได้วิเคราะห์นี่แหละครับที่ผมพูดมานี่คือมันต้องเจอกับตัวก่อนเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ถึงจะรู้ว่านกที่จับเฉลยดีจับเฉลยไม่ดีนกหมานไม่หมาน
ครับผม ครับ
ต้องเจอกับตัวก่อน
ตัวนี้ตัวนี้จะไม่ค่อยหมันนะครับแต่ว่าจับเฉลยดี
อ๋อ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 
ยอมรับเลย จะจับแต่ ถ้าเป็นนกป่าภูเขาเนี่ยจะจับแต่จ่าฝูง ตรงๆเลยจ่าฝูงครับ
อืม โอ้โหดูครับมันเม่นเลยครับ นี่ก็เป็นอาการคูของนกนะบางตัวก็คูแบบอ่าขนแบบเนี้ยนะครับขนพองๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เรียกว่าเม่น อ่า บางตัวก็คูแบบ ตัวอ่า เรียบๆไปก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สไตล์ของนก
ครับ
นี่ โอ้ตัวนี้ยังอึกอยู่ครับพี่น้องครับ
อืมครับ
ยังร้องอุกอุกอึกอึกอยู่ยัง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 ไม่ได้
ยังกลัว ครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ อ่าตัวนั้นอะไรกรงเปล่าหรือว่ายังไง
ตอนนี้เอามาฝากอาจารย์ตัวนี้
หืม
สองกุกห้อย
ฝากอีกแล้ว
แมนครับ
ทำไมอ่ะ
สองกุกห้อยตัวไม่ค่อยเข้ากันตัวนี้
ไม่ค่อยเข้ากันหมายถึงว่า
มันไม่ได้เฉลย เล่นตั้งแต่เล่นนกมาสองกุกห้อยนี่จะไม่หมันเลย แต่ว่าให้คนอื่นไปนี่หมันเลยให้คนอื่นไปนี่รับรองเลยหมัน
อ๋อ ไม่ถูกกับตัวเอง
ครับผม มันเป็นฉลุ
แต่พอแบ่งให้คนอื่นปุ๊บ
เขาได้เลย
เขาได้
ครับได้ได้เกือบทุกคนนะ
เลย
ครับผม
อ๋อ นกจากที่ไหนใช่นกตรงนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้เป็นโซน
โดนเหยี่ยวมาบ้างหรือยัง
อันนี้ยังไม่เคยโดนเลยเลย
เลย
ครับ เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนครับ
ไม่เคยโดนเพราะว่านกเขาก็ไม่ได้เหยี่ยวก็ไม่เคยโดน
ครับผม
มันจะหมานไหมล่ะทีนี้
ครับลองลองเอาไปลองดูครับ
เอามาดูกันมาดูกันโอ้ยอะไรเนี่ย
แต่ว่าสีมันสวยเดียวตัวนั้น
สีสวยใช่ไหม
สีสีส้มสีแดงเลย
เออ ทำไมมันไม่ค่อยหมานล่ะฮะ มันไม่ถูกโฉลกกันหรือว่าเอาหรือว่า
ครับ
<laughs> หรือว่าเป็นแบบไหน อ่าดูตัวหน่อยฟังเสียงหน่อยสิ
ไม่คูครับตัวนี้ไม่คู
ฮะ
เสียงกลางขึ้น
มันต้องคูสิมันถ้าเจอเจ้าของมันนะเห็นไหม มันไม่คูจริงๆเลยเซียน
ไม่คูครับไม่คูตัวนี้
คารมจัดจ้านไหมหรือเป็นนกโล่ง
คารมพอมีครับมีอ่างบ้าง
อ๋อมีครูอ่างอีกต่างหาก
อ่างสามมีอ่างมีอ่าง
ยังไม่เคยโดนเหยี่ยว
ครับตัวนี้แหละตั้งแต่รอบที่แล้วที่อาจารย์มาถ่ายสามปีที่แล้วทำนกต่อหลบ
และ ทำนกต่อหลบหมายถึงว่า
นกต่อไม่ขันดิ นกต่อได้เฉลยสิบกว่าตัวนี้ไม่ขันเลยย้ายต้นขันสองสามคำได้ตัวนี้เลย
โอ้ตัวนี้เหรอที่ว่าทำนกต่อหลบไปนะก็คือเงียบไปเลย
หลบ แมนครับแมน แมนครับ
เอาตัวอื่นไปได้ใช่ไหมเอาตัวอื่นไป
ไม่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 ย้ายต้นครับย้ายต้น นกต่อขันสู้ไม่ได้ตัวนี้
อืม เป็นสายภูไหมหรือสายโคก
สายภูสายภู
อ่า
อย่างอื่นไม่ค่อยเล่นเนี่ยผม
เออโอ้นะครับสนใจเลย
แต่ว่าตัวนี้จะสีสวยสีแดงๆจานลองลองดู
อ่า จิตใจมันโอเคไหมเซียน
ครับผมตาแดงดีอยู่
อ่า
สู้ดี
สู้ดีเนาะ
ครับสู้ดี
โอ้แสดงว่าเล่นหลายครั้งแล้ว
ต่อจนลืมแล้ว <laughs> ต่อจนลืมแล้วแต่ไม่ไม่ได้เฉลยครับ
ต่อจนลืม ไม่ได้เฉลยสักที
ครับผม
เอา ยังไงหนอทีนี้
ครับต้องเอาไปลอง
สองสองเยอะไหมหรือว่า
สองเยอะอยู่สองห้อย
สองเยอะกว่าหนึ่งกุก
ครับผม
อ่า โอ้โห นี่ครับดูครับนกมันพองขน มันจะคูอยู่นี่แต่ตัวนี้คูมันน่าจะคูเซียน
ครับ
เนี่ย ดูครับ แต่ละตัวคือ สไตล์หรือและลีลาเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับนก อ่าบางตัวนี่ อ่า เดินไส้ขนเนาะแล้วแต่ลีลามันคือมันนกมันต้องเก่งแล้วก็บวกกับลีลาด้วยเห็นไหมครับนี่จะยืนคือถ้านกป่าเข้าก็จะลักษณะนี้แหละก็จะพองขนใช่ไหมเซียน
ครับ ครับ ครับแมน ครับครับแมน
สังเกตเห็นอยู่ไหม
ครับครับ
อ่าเนี่ย
นกป่าไม่ค่อยออกตัวนี้
ใช่ไหม
ครับผม
อืม เนี่ยมันมันมันจะเอาอยู่ครับนก เออไหนนะมาดูหน่อยดิ ทำไม ไม่เหยี่ยวก็ไม่เข้า เฉลยก็ไม่ได้
ครับแต่ว่านกเขาแต่ว่าไปตัวทุกครั้งนกเขาเข้าตลอดได้ตัวนี้เข้าตลอด
<laughs> นกเข้าร่วมต้นตลอด
ตลอดตลอดเลย
แต่ไม่เหยียบ
ไม่หยับ ถ้าเปลี่ยนคนเล่นนี่ รับรองเลย
ลองดูเนาะ
ลองดูครับผมลองดู
เอาข้างในมาดูตัวสิ
ถ้าไม่ดีก็ อย่างว่าแหละไม่ได้ซีเรียส
อ่า ไม่ได้ซีเรียสเนาะถ้าไม่ดีคือ
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียส แล้วแต่เลย
คืนสู่ธรรมชาติเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ
ครับแล้วแต่แล้วแต่
ไม่ทำลายไม่ทำลายเขา
ครับผม
แน่นอน อ๋อ ตัวนี้เห็นเหยียบแบบคูแบบ นั่นเลยใช่ไหมใกล้ๆเลยใช่ไหมเซียน
ครับผม ครับผม
ทำให้นกต่อหลบกี่ตัวแล้วนกตัวนี้
ตัวเดียว
นกของใครของเซียนเท
ยืมยืมน้ามาครับยืมน้ามา
โอ้มันหลบยังไงอาการนกต่อหลบคือยังไง
ก็คือไม่ขันเลยมีแต่นกป่าขันอย่างเดียวเลย
ตัวนี้อัดอย่างเดียว
อัดอย่างเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งนี่ ถือว่าสู้ไม่ได้แล้วชั่วโมงหนึ่งนี่
อืม
ต้องยอมรับแล้ว
หางเนี่ยหักดิ้นใช่ไหมเป็นนกที่เปียวอยู่ใช่ไหมในเวลาเข้าพเนียดเซียน
เปรียวอยู่ครับเปรียวอยู่
อืม ครับ เอา โอ้ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะครับนกตัวนี้ผ่านเจ้าตัวนี้ใช่ไหมออกใช่ไหมวันนี้
ออกตัวนี้ออกไล่ครับ
เออ สวยครับนกตัวนี้ผ่านเลยหุ่น หุ่นโอเค
แต่ผมชอบตัวนี้ดิตัวไฟป่านี่
เอามาดูอีกทีนี้ อันนี้บ่อไหนอีกนี่
อันนี้บ่อไฟป่า
บ่อไฟป่าอีกแล้วครับ มาดูมาดูให้หมด
ตัวนี้นกแอบเหมือนกัน
ถือว่าสวยสุดใช่ไหมตัวนี้ไฟป่าตัวนี้
สวยสุดอันนี้เพิ่งโดนเหยี่ยวมาเหมือนกัน
เอา <laughs> บ่อนี้ทำไมมันหมันเหี่ยวจัง
สองวันที่แล้ว
ของนิสิตก็โดนนะครับตะหลิวไฟป่าก็โดนเหยี่ยวเหมือนกัน
ครับ สองวันที่แล้ว ปลายปีกนี่หลุดหลุดหมดเลย
อ่ะ อืม
นี่ตัวนี้
อ๋อเอาเอาเอานั่นแล้วใช่ไหมต่อแล้ว
ต่อแล้วฝึกแล้ว
อ่า
ขวบสิบสามสิงหาตัวนี้
อ่า สิบสามสิงหา
สิบสามสิงหาครับแมน
ครับ อ่ามาดูหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต่อได้ตัวนี้ดิ
ตัวนี้
ตัวนี้ต่อได้ตัวนี้
ตัวนี้ต่อได้ตัวนี้อ๋อ
ครับผมสิบสามสิงหา
ครับ อืมตัวนี้สวยนก นี่คือบ่อไฟป่าอีกหนึ่งตัว นะครับ ทำไมขนมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เซียน
ขนยังไม่สุดดีเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหม
ครับปลายปีกก็โดนเหยี่ยวด้วย
อ่า
สองวันเมื่อกี้นี่
กี่เดือนกี่ปีค่อยออกเนี่ยนกตัวนี้ ครบปีไหมหรือไม่
ครบต้องครบปีอย่างน้อยๆต้องปีหนึ่ง
อ่า ครับ
ครับ
เฉลยกี่แต้มแล้ว
ตัวนี้ยังครับตัวนี้ยัง
ยังเหมือนกัน
ออกสองสามรอบสามรอบ
อ๋อครับ แต่แต่ตัวนี้สวยนกคือมัน สะดุดตาเลยครับนกมันจะเป็นตูด อ่าแอนแอนแล้วก็หาง ชี้ชี้ขึ้น นี่แหละที่เด็ดเลย
อืม
นะครับนก ให้หาอย่างนี้แหละนะ ไอ้พวกพวก
เซนิเซนิสิตก็ชอบตัวนี้แหละ
เพราะว่าอ่าพวกยืนตั้งๆแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่ยืนยังไงนะ
ครับ
อย่างเงี้ยขันโยนขันอะไรหรือเรียกหรือคูนี่สู้พวกที่เป็นแบบยืนแอนแอนเหมือนจะลอยอ่ะ อ่า
ครับครับ
ไม่ใช่ตาลอยนะ <laughs> เอาโอเคเราไม่กวนแล้วเราจะไล่ตัวไหนนี่เข้า
ตัวนี้ครับ
อะ
ดูอีกไหมอีกสองตัวนก
เอาบอกเอาดูดูถ้าไม่รีบมาดูเลย
บ่อไฟป่า ครับครับ เดี๋ยวมาให้ดู
มาดูได้ครับ อ่าโอ้มีซุ่มไปเยอะครับค่ายของไฟป่าจริงๆอ่า ครับ ก็มาดูตัวนี้รอนี่แหละครับนี่นี่นี่ครับหางแอนแอนขึ้นแบบนี้ครับ ให้หาเลยครับนก ปากสั้นดีนะครับ
นี่จะเป็นนกใหม่นะครับ
นี่แหละการยืนการ เดินของนกนะครับครบทุกอย่างครับ นกตัวนี้ อะไรอีกเอานกคุ้มมาอะไรอีกนี่เซียน
นกใหม่นกใหม่
โอ้นกใหม่เนาะ
นกใหม่
นึกว่านกคุ้ม <laughs> เออเพิ่งได้เท่าไหร่นี่ กี่เดือนกี่วันแล้วนี่
วันที่เดือนสิงหาครับ
สิงหาเมื่อกี้นี่
สิงหาครับแมน
บ่อไฟป่าอีกแล้ว
ไฟป่า
เออเอาเอาดูหน่อยนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องเหลืองนี่มาจากไหนเนาะไอ้ตาข่ายมันอยู่บ้านจังเลย อ่ะ
ไปลอยลอยวะ
เอ้ย ครับอันนี้อีก อ่านั่นนะครับ เป็นนกเสียงอะไรละเซียนนี่
เสียงนี่แหละครับเสียงประมาณนี้แหละเสียงเล็กขึ้นไปหากลาง
เล็กไปหากลางเนาะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูตัวนี้แค่
อ่า ก็ได้ไล่ๆกัน
ครับผม
อืม
ห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
ห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็ให้ระวังหน่อยเวลาไปใส่นก อย่าให้โดนบ่อยนักสิมัน
ระวังมัน ของมันโดนกันได้นะครับเนาะ
โอ้แต่ต้องเซฟนะเซียนไม่ใช่ว่า
ครับ
มันโดนกันได้ก็ไม่ใช่ว่าจะให้โดนบ่อยเกิน
ตัวนี้โดนเหยี่ยวสามตัว ตัวนี้โดนสองตัว
เออ
เฮ้ยตัวนี้โดนสองตัว
เออ
ตัวนี้โดนตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่เข้าตีนะครับ
เออ เออ เพราะว่าไปเล่นตีนตีนสายภูนี่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเลย
ครับผม
นะครับเพราะว่ามัน ป่ามันหนาทึบนะครับเหยี่ยวมันมาได้ง่าย
ครับ
อ่า อ่า โอ้นกต่อนี่ก็ถือว่าสวยประทับใจนะครับมาเห็นแล้ว ผ่านนะครับ ค่ายคลังแสงของ ไฟป่า
ถอนปีกออกหมดแล้วแค่โคตร
อันนี้มีคนถามหา
งาน
ยังไง
มีอ่างด้วยตัวนี้
มีอ่าง
อ่าง
เป็นนกกี่กุก
สองกูห้อยครับ
สองห้อย
สองห้อย
เอาไหนว่าไม่เข้ากันกับสองห้อย
สองห้อยมีคนจองแล้วตัวนี้
เอามีคนจองแล้ว
ครับผมมีคนจองแล้ว
โอ้
ต้องไปคืนเจ้า
เอาทำไมมันขนปีกขนหางไปไหนหมด
ถอนออกหมดแล้ว
ถอนออกหมดเลย
ดินแชะครับ
โอ้มันดิ้นมันเปรียว
ครับผม
ก็เลยจัดการเรียบร้อยนิ่งเลยทีนี้
ครับผม ครับ
<laughs> เป็นราคาเลยเนาะ <laughs> หลังจากตอนแล้วเป็นราคานิ่งเลยนะครับ นกนกบ่อนี้ก็คือ จะออกเป็นเหลืองๆครับพี่น้องครับนก
ครับครับ
จะออกติดเหลืองๆบ่อไฟป่านะครับ นะ โซนเดียวกันไหมนี่สองตัวนี้นะเซียน
แมน
โซนเดียวกันไหมนก
ส่วนเดียวกัน
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ขยับไปอีกหรือว่ายังไง
ตัวนี้นี่กับตัวนี้ส่วนเดียวกัน กับอีกตัวหนึ่งส่วนเดียวกัน
อ่าเพราะว่าเอาง่ายว่าสองตัวนี้คนละโซนแต่ว่าอยู่ในบ่อเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคนละโซน
ครับคนละส่วน บ่เดียวกันคนละส่วน
อ่าผมผมดูแล้วครับ
นี่ทีมงานมาแล้ว
เพราะว่าสอง
นี่เลยคนต่อได้
สองสองตัวเนี้ยมัน
ครับ
มันลายเหมือนคล้ายๆกันแล้วก็สีคล้ายกันครับนกอันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับนี่เลยคนต่อทีมงานนี่นี่
ฮะอะไรอีกทีนี้ทีมงานควันกี่ทุ่มนะสองทุ่มใช่ไหม
<laughs> สองดวง
เอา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 ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วนะครับนี่ครับเอาว่า สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนี่คนหมานใช่ไหมเซียน
มันนี่แหละมัน
คนหมาน
มันแท้
นกนกนกยังไงนะ
นกไฟป่านี่เซ็นหมดต้องยอมรับ
นกไม่หมานหรอกแต่ว่าคนหมานใช่ไหม
มันมัน
โอ้
ว่าจะไปแอบรถเถอะเนี่ย
โอ้เอาเอาเอาไม่กวนเอาไล่ไล่ไล่เลยไล่เลย เอารีบรีบเลยถ้างั้นน่ะ อันนี้นำนกใหม่เลยนี่ ฮะ นกใหม่นะครับนี่
แม่น
เออ
เอาว่าทำไมนี่นี่
ครับ
ไปขายดอก
จะไปบ่อในไฟป่า
บ่หอดแล้วมันคำเลย
โอ้ครับครับครับ เอาไล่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  อ่า เนี่ยครับเซียน ไปกันคอนค่ำนะครับผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยแล้ววันนี้นะครับจะไปโซนไหน
นี่ส่วน เนาะฝากวัดไปไหมนะ
อ๋อจะแถววัดตาดนี่ใกล้ๆเลยนะครับก็วันนี้โอเคอยู่ครับแดดได้อยู่ได้จนถึง
แม่น มันก็ สิได้ไหมหนึ่ง
ไม้เดียวใช่
<laughs> เอาไปหัดจะดอกมันมันลันโดนแล้วย่านมันลันลืม
ครับ ตัวไหนต่อได้บ้างนี่ของนะครับตัวไหนบ้างเซียน
ตัวไหนเนี่ยวะ
ที่แกต่อได้
ตัวได้ตัวนี้
อ่า
ตัวพาเลี้ยงนี่ต้องให้มันใช่ไป
ครับ
ให้มันใช่ไปตัวนึง
อ่า นี่แหละ
เออ
<laughs> โอ้ อยากออกเต็มที่แล้วเนาะ ไปค่ำขนาดนี้ก็ต้องรอลุ้น คอนประมาณสองทุ่ม <laughs> เออ อันนี้อีกทีมหนึ่งมีไหมนี่มีทัพมาเสริมไหมนะครับ
บ่
ว่าครับว่า
มีแค่นี้
ครับ
เห็นว่ามีนกอ่างอยู่ตัวหนึ่งเนื้ออยู่บ้านนะ
มันมันมีนกอ่างทั้งตัว
อ่ะตัวนี้ดิ
ฮะ
นี่ดิตัวนี้ดิ
โอ้นี่เหรอสองกุกตัวนี้เหรอ
ลองกุกไฟนี่ดิ
เอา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  โอเคไล่แล้วนะครับก็คงจะประมาณนี้นู่นนะครับมามาเยี่ยมไม่เฉยหน่อยให้นกผมไปหนึ่งตัว
ครับ ครับครับครับ
เออบอกว่าตั้งแต่ต่อมาเมื่อห้าปีที่แล้วไม่ได้สักแต้มมาอย่างนั้นนะครับ
ลองกุกไปดิ
เฮ็ดดีดี
ฮะ
เฮ็ดดี
เหรอ
แมนเตะ
นกสองกุก
แมน
บ่อไหนนะบ่อ
บ้านบ้าน
ปันนะ
หน้าขามหมดเลยตรงขามบ้านหน้าขามไหม
เออ
ตรงขามทั้งของบ้านหน้าขาม
ใครต่อได้นะตัวนี้เนี่ยเซียนนิสิตใช่ไหม
เฉลยบ่นก
ริว
บุกริ้วเฉลยบุกริ้ว
โอ้หลิวนิสิตนะ
บ่ริ้ว
ว่าเดี๋ยวผม
ริ้วน้ำ
โอ้หลิวหลิวของนะครับ
จะโดดแล้ว
ริวผู้นกตัวตะบนละ
นะครับริ้วนี้ ริ้วนี่สิริ้วนี่สิเช่นทำน้ำกับตัวใด
เหรอ
ตัวนี้น้ำกับตัวใดได้สองตัว
เออ ครับ บ่อไฟป่า
เลือกใคร ครับเลือกใครมันใช่ไว้เลยไปเปลี่ยนกัน ผมไปเปลี่ยนกันผมมักตัวนี้
อ๋อ ต้องขอขนหน้าแข้งแล้วเซียนหมานขนาดนี้
โอ้ยว่าจะยากไปเท่ากัน งานมากัน
<laughs> เอาโอเคครับ
ว่า ครับครับ
เราไม่กวนแล้วเดี๋ยวจะไปกันแล้วนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เอาประมาณนี้แหละเนาะเซียนเนาะเซียนเทครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอให้เหยียบประมาณคอนสองทุ่ม
อันนี้ของฝากครับ
สามสิบห้านะโอ้โหของฝากเนาะ
ครับอันนี้ของฝาก ครับผม
แล้วหินนะหินหิน
เฮ็ดดีพวดเลย
ฮะ
เฮ็ดดี
ทำดีแต่ไม่มีเฉลย
แม่ แมน
<laughs> ไม่ไหวแล้วนี่เอาไปเปลืองข้าวที่บ้านผมแล้วครับเออเอาเอาเดี๋ยวไปทดลองดูก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้ดูตัวนะนี่
ทดลองมึง
ครับครับครับ
ครับยังไม่ได้ดูลายอะไรมากมายเดี๋ยวค่อยไปศึกษาก่อน
มันคล้ายๆบักกัน เพียนกับวันไส้ไปตัวบักเงียงได้กี่ไหม
อืมครับครับครับ
บักนาง่ำไหม
นางงามโอ้
บักนาง่ำ
กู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 มีมีความ
อืม
เฮ็ดดี
หมายนะครับมีหนู
ครับ
แต่
นางความด้วย
เนอะ
เฮ็ดดีแต่บ่บ่หมัน
อ่างอ่างอ่างกี่คำอ่างกี่คำ
นาง เห็นสามสี่ห้องสี่
โอ้ถึงสี่เลยเหรอเอาโอเคโอเคเดี๋ยว
สี่ครับเพราะว่า
พวกนี้เฮ็ดดีบ่หมัน
จะลองไปเปลืองข้าว ฮะ
เฮ็ดดีบ่หมัน
<laughs> ทำดีไม่หมาน
แม่น
เออเอาเดี๋ยวจะลองไปดูก่อนดูดูเสื้อดูซิว่า
ครับครับ ไปลองมึง
เซียนเทไม่ได้ซื้อเสื้อให้นกเลยไม่มีเสื้ออยู่หลังเลย <laughs> โอ้ยไม่ได้ไปแล้วครับเอาไปแค่นี้ก่อนเอา
ครับครับผม ครับผม
เออ